อุ้ยมาแต่งตัวโก้แต่ว่านี้
งามบ่
งามเลยแต่ว่า ใส่แมส ใส่แว่นตาดำครับ
จ้าสิไปธุระอยู่
ป้องกันโควิด
จ้า
ไปใส่ธุระ จะไปใส่เจ๊
เพราะว่าสภาพอื่นกับเขาสำเนาทะเบียนบ้าน
อ๋อ
มาเฮ็ดประกัน
อืม
มัน ย่าแมวมันมานะ
อืม
พี่ไปอยู่พี่ว่าอยู่เฮียนได้
ฮะ
มาฝาร้านให้ได้
โอ้ยบ่เฝ้าก็วิ่งคนรักดอก
แม่นไปเดียวกับบ้าน
ไปหนองหานเฮานี่บ่
เอ้ยน้องหานไปอำเภอเลยล่ะ
เออ
ง่ายเขาสำเนาเขา
อืม
นิดหน่อยเขา
ป้าดมาผิดสังเกตว่าได้เห็นโดนนาฬิกาก็งามพี่น้องเอ้ย
จ้า
นาฬิกาก็งาม
กะมีทองกะมี
นาฬิกาก็งาม
มือก็งาม
ทองก็งาม
สอยก็งาม
สร้อยก็งามป้าดโทษเด้อ
โอ้ยซื้อเลขกับยายบ่ถือกระเท่า
โอ้ย แว่นตาก็ยังงามอีก
จ้าคนผู้งามค่ะ
ใส่เทียไปเสือเทียมาให้
ใส่แล้ว
งามบ่
งามซักแล้วถือใจอยู่
ถือใจบ่ พี่น้องครับ นี่แหละครับคือ
บอกเพิ่นแน่
การค้าขายที่ประสบความสำเร็จ
สำเร็จ
มีทองมีหยองใส่
ไทยมันไหลมาเทมาตัว
เออเงินไหลมาเทมานี่คือความดี
อืม
ถ้าคนที่บ่มีเงินมีทอง มาซื้อกะเฮากะ ขายให้เพิ่นราคาถือ
ราคาถือลดไปแถมไป
เออแต่ว่าถ้าผู้มีเงินมีทองกะขายให้เพิ่นแพง
9 บาทก็ขาย
อืม
ขอจะได้
เจ๊เอากล้วยมาให้ผมจักหวีนะครับ
จ้า
กล้วยเอากล้วยเอากล้วยน้ำว้าเด้อ
จ้า
กล้วยกินกล้วยโดนแล้ว
พี่มาเอาอีนี่
เอ้อทางผีเนี่ยคืองามแต่ว่า
พี่เดี๋ยว
อันนี้กล้วยไข่บ่คือกล้วยนั่นน้ำว้า
น้ำว่าน้ำว่า
น้ำว้าเอาทางผีดอกเดี๋ยว
เดี๋ยววิละ10 บาท10 บาท
พี่น้องครับ มาเอากล้วยเด้อครับเด้อ
กล้วยก็มีมันสิฟีหัวเจ้าหวีไง
บ่หวีไงดอกจ้ะ
10 บาท
อืม
ตะปอตะ
หัวหวีหน่อยแหละ <laughs> เจ้าก็บ่บอกยายลีดมาเฝ้าให้บ่หัวยายลีดไปเอาเสียไป
เอาอยู่ไสล่ะ
ให้ไปเอาน้ำยายพันธุ์ฝากยายพันธุ์ไว้
ว่าจะบอกให้กลับไปเห็นกัน
อืมบ่เห็นกันนะเทีย
ย่าแม่มัน
ยายฤทธิ์ <laughs> ยายฤทธิ์เบิ่งคลิปนี่ไปเอาเสียน้ำยายพันธุ์นี่เด้อ
เขาต้องเข้าในห้องแล้วอีกมันกระต่ายใส่บุ
เอออย่าไปจมให้เขาหลาย
เจ้ามันลำมาหาเฮาให้ผู้ใดว่ามาหาแต่
เออ เอา
แต่โควิดว่าให้มา
อืมแล้วย่านติดโควิดน้ำเจ้าตี
เออ
สิแม่นตรงนั้นล่ะเนาะ
มาพันมา
อืมเดี๋ยวเรามาก็จังบอกเรา
จ้ะ
บ่แม่นเราถือเรียหลายบ่ ถือเรียหลายย่านมูดขอกินบ่
<laughs>
เนาะ
จะมาเราสิว่าให้มักเราแต่ว่าให้มักเรา
อะไรก็
ให้ว่าจะมักเรา
ไม่เพื่อสิไปมักเรานี่บ่ไปทั่วที่ทั่วแดนสิเด้อนี่โอ้ย
ถามมาเหี่ย
รถก็ถามหาเราซื้อนั่นล่ะบอกว่าให้เราไปเอาเสือ
เราบ้านหน้า
เสือคุณสอยเพิ่นป่ามาให้จากอำเภอองครักษ์มาแจกกันใส่ข่อยว่าเราไปเอาไป ถามหาก็สิว่ามักบ่
ไม่ถาม
ไม่
ถามหาใครผู้เดียว
เจ้าหวงข่อยบ่ หวงหาสแต็กอีหยัง
กินผู้เดียวถ้า เพื่อกินน้ำหยัง
เจ็บ พี่น้องครับมากินกล้วยนะครับเด้อ
ว่าเขาว่าเจ้าว่าเขาเจ้าเขามาเจ้าสิ
หืม
ว่าเขา
จะมาข่อยแห้งปานไหน
มาตะโดดแล้ว
มาตะโดน
ล่ำก็ได้แล้วเนี่ยล่ำข่อยได้
ได้แล้วบ่ ลำไปฟังนะอันใด
จนแล้วว่าล่ำมันท่านอะไรเงี้ย
บ่แม่นมันขึ้นจักหน่อยนะ มันเป็นไง
คืนเดือน
เอา
คืนนี้เดือนหงายแก้งจันทร์ทอแสงฟ้าสว่าง เหลียวไปทางฝั่งซ้ายหัวใจอ้ายแห้งเหงา หวนจิตหอดเจ้าสาวลาวผู้เคยควงแขน เคยจีบกันเป็นแฟน เป็นแฟนอยู่เดือนตั้งไผพี่ ไผละมาท่าลีงานพระธาตุจำได้บ่ สองเฮานั่งขอหมอเคียงข้างบ่ห่างกัน เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนั้นจนว่าใจสุขสม พากันเดินชมงาน ชมงานเที่ยวกันแต่ว่าข้าวกี่ อยากได้มีของเล่นชวนให้ไปป่า
<laughs> หมีหมีหมี
อยากได้มีของเล่นชวนไปป่าลูกโป่ง
ชวนไอ้มาป่าลูกโป่งหรอก
อย่า
ว่าด้วยเอา
เพิ่นเต้นโดเต้นดงป่าลูกโป่งเตะไรเต้นปอดอายจะว่าเพอ เขาดีใจแล้วเก้อหน้าตาจนสีแดง สงสัยคงอายแห้ง อายแห้งเพื่อมากอดอาย จากนั้นสองเฮาได้ขึ้นบันไดย่างเคียงบ่า ไหว้พระธาตุสัจจาพ่อให้โห โหแล้วจังนี้ หากเมื่อนั้นฮอดเมื่อนี้ก็ฮู้บ่ว่าเห็นกัน
คน
ฮู้บ่ไผลำพัน
เขาเจ้ามาซื้อของ
ลำพันห่วงหาบ่มีเว้น อยากไปเห็นใบหน้าข้างเคียงมาสิได้บ่
<laughs> ข้ามเหียง
ข้ามเหียงมาสิได้บ่ ไปไหว้แม่ไหว้พ่อของน้องหลาอยู่
เหงา
ทางเจ้า
จักสังวาสใดจักเนื้อใดเนาะว่าที่นี่
ยาแล้วได้ใช้
เออ ใครเขาเจ้า
กล้วยเขาเจ้าจะ
กล้วย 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 เออ เอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็ง เอา
ได้ ได้ เขายาแล้ว เขาได้
เขาจ่ายเจ้าแล้ว มา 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 ให้เพิ่นเอาน้ำแข็ง เอา เอาสิไปธุระต่อกัน
ไปเนี่ย
เจ้าเปิดไปรอด บ่มีคนลักดอก
เออ เขาจะไปธุระอยู่
เออ เปิดไปรอด บ่มีคนลักดอก
เจ้าเขาไปต้องหาได้เฒ่า เจ้าไปต้องไปบ่
บ่ ก็บ่มั่นใจเจ้าวะ
ไปธุระแค่เดียวเขาก็มา
เขาบ่มั่นใจเจ้า
แต่ไปเดียวมาก็มา
คันมันไปแบบมั่นใจเขาไปอยู่
ไม่ห่วงเขาละ มีแฟนแล้ว
เออ เออ เจ๊บักพริกยังบ่
ยังบ่เอาไง
อ๋อ เดี๋ยวบอกเอาพริกเจ๊บ่กันนะ
เอาจะไปทำงานสิไป เอาโทรศัพท์มัน เอาบอกโม่มาส่งให้ข่อยเนี่ยเฒ่า
หืม
โทรศัพท์ทางโม่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวจะกินไว้ตัวนี้ไหม เอาไป เอาบักพริกเจ๊ว่า ไปอันนั้นกันพี่น้อง ไปกินกับ ลาบปลากัน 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 อ่ะ ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ค่อยกลับแล้ว ค่อยกลับแล้ว
ช่องไหนครับ
ช่องคมเคียวไขศรี
คมเคียวไขศรี เปิดดูนะ
เปิดดู ติดตามนะ
ติดตาม
<laughs> บายบาย บายบาย หันหน้ามา บายบาย อย่าบายใกล้ข่อยหลาย ข่อยย้านโควิด
บ่มีดอกโควิด
<laughs>